สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP 2 นะครับ ในช่องมนุษย์กราฟ เมื่อคืนที่คุยกันเนี่ย แอดก็กำลังทำนายทายทักว่า Ethereum เนี่ย ราคามันจะร่วงลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทต่อ1 Ethereum แต่ว่าวันนี้นี่เรามาดูราคา Ethereum กันนะครับ รู้สึกว่าจะลงต่ำกว่านั้นอีก อันนี้คือขณะนี้เป็นวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 เวลา 20:53 น.กำลังจะ 3 ทุ่มนะครับ เอาละดู Ethereum ราคาอยู่ที่ 129,281 บาท.05 สตางค์เท่ากับ1 Ethereum ทีนี้เราเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้า Ethereum ในช่วงที่ผ่านมาก็คือในวันที่ผ่านมานะครับ เห็นราคาแล้วตกใจมาก มันมีช่วงที่ร่วงไปถึงประมาณ 127,000 Ethereum ต่ำกว่านั้นนิดหน่อย นี่นะครับ จากกราฟนี่ผมจะทำให้ดู ตอนนี้เป็นกราฟ 15 นาที เวลาที่ร่วงต่ำสุดเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่ดูนะครับกลางจอเลย 13:30 น.ของวันนี้แหละ เห็นไหมครับ แล้วก็กราฟโดยรวมก็ยังแอดคาดว่ามันจะยังจะร่วงต่ำกว่านี้อีกนะ เพียงแต่ว่าราคาจะสุดที่เท่าไหร่ มีเพื่อนของแอดที่เขาเล่นเทรดคริปโตเป็นอาชีพเนี่ยเขาบอกว่ามันกำลังจะร่วงไปจนถึง 127,000 บาทต่อ1 Ethereum คือคุยกันเมื่อเช้าวันนี้แหละ แต่ว่าพอกลางวันเท่านั้นเองนะ มันร่วงไปต่ำกว่า 127 อีกนะครับ เห็นไหม จากกราฟนี่เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูมันจะไปอยู่ที่ประมาณ 126 ดูทางฝั่งขวามือล่างนะ แถบสีแดงจะขึ้นว่า126,656 บาท.19 สตางค์ต่อ1 Ethereum นะครับ ราคาร่วงมาก มีพี่ๆน้องๆที่เขาเทรดคริปโตก่อนแอดมาเป็นเวลาหลายปีเนี่ยเขาบอกว่า Ethereum มันจะเป็นอย่างนี้แหละ รวมทั้งคริปโตทั้งหมดด้วย ช่วงประมาณปลายปีมันก็จะร่วง แล้วก็มันก็จะค่อยๆแอบขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนต้นปี แอดก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ เพราะว่ามาสนใจอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจจะดูเลยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูกราฟที่เป็น 4 ชั่วโมงดูนะครับ กราฟที่เป็น 4 ชั่วโมงมันก็จะดูยากนิดนึงนะ แต่มันก็จะมีช่วงตกหนักๆ เดี๋ยวแอดให้ดูเป็น 5 นาทีดีกว่าครับ ตอนนี้โอ้ราคาก็ร่วงเนาะ หมาดๆเลยเนี่ย ประมาณก่อน 20:45 น.เนี่ย เดี๋ยวยืด ต่ำสุดอยู่ที่เนี่ย 129,164 บาทจุด30 สตางค์ พรุ่งนี้แอดคิดว่าน่าจะต่ำกว่านี้นะ เราอาจจะได้เห็นราคา โอ้ตอนนี้ไม่กล้าเดาเลยนะ พรุ่งนี้จะเหลือที่เท่าไหร่ เมื่อวานเนี่ยเดาว่าอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทต่อ1 Ethereum แต่พรุ่งนี้เนี่ย แอดไม่กล้าเดาเลยเพราะว่ามันทะลุมาละ ยังไม่รู้เลยว่าจนถึงสิ้นปีเนี่ยมันจะร่วงไปขนาดไหน แอดไปเก็บตั้งแต่ราคาสูงเลยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 160,000 บาทต่อ1 Ethereum เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหลืออยู่ที่ประมาณ 120,000 130,000เนี่ยสาหัสนะครับ มันก็จะหายไปอยู่ที่ประมาณเกือบ 25% ท่องสูตรคูณแม่4เลย 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 แอดซื้อตั้งแต่ 160,000ไล่ลงมาเนี่ย มันก็จะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ หลักๆก็จะลงทุนกับตัว Ethereum เป็นหลักครับ ไม่ได้ลงทุนกับตัวอื่น แต่ก่อนก็เคยลงทุนกับตัวอื่นเหมือนกันนะ ปรากฏว่ามันร่วงหนักก็เลยมาซื้อ Ethereum ซื้อขายซื้อขายก็ได้กำไรกลับมาบ้าง จนตอนเนี้ยกลายเป็นว่า Ethereum ราคาร่วง เดี๋ยว นะครับจะให้ดูวันนี้ที่แอดตั้งซื้อไว้ ซื้อ Ethereum อันนี้คือตั้ง auto นะ ก็ยังไม่คิดว่ามันจะลงทะลุเพดานขนาดนี้ก็เลยตั้ง ล่วงหน้าไปว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ Ethereum เนี่ย ดูบรรทัดที่ เดี๋ยวนะบรรทัดที่1 2 3 4 5 บรรทัดที่ 5 แต่จริงๆถ้านับในหน้าจอมันก็คือบรรทัดที่ 3 นั่นแหละครับ ตรงราคาต่อเนี่ยแอดตั้งไว้ว่า 133,600 บาท ต่อ1 Ethereum แอดก็จะซื้ออยู่ประมาณ 100 บาท แต่ว่ามันซื้อไม่ได้นะ มันซื้อได้แค่ 93.52 บาท ก็จะได้ที่ 0.0007 Ethereum พอหักค่าธรรมเนียมไปเนี่ย 0.0000014 มันก็จะได้ไม่ครบหรอกครับ เพราะว่าค่าที่เขาใส่มาให้เนี่ย ว่า 0.0007 Ethereum เนี่ย มันยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียมนะครับ พอราคาของคริปโตตระกูล Ethereum มันถูกลงเยอะเนี่ยแอดก็ใช้วิธีแก้ปัญหา ด้วยการนำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าไปฝากในZ Wallet เห็นไหมครับ บรรทัดด้านบนเนี่ยตอนนี้มันจะ พอร์ตของแอดเนี่ยจะอยู่ที่ 300,000 เอ้ยโทษที 31,973 บาท อันนี้ก็ลงทุนไปมากกว่านี้นะ แต่ว่ามันมีอยู่ 2 กระดาน อีกกระดานหนึ่งเหลือน้อยมาก เบ็ดเสร็จแอดซื้อไปอยู่ที่ 40,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็ถ้านับแล้วเนี่ยก็หายไปประมาณ 5-6 พันนะครับ ก็คือขาดทุนกำไรเฉลี่ยแล้วก็ยังอยู่โซนขาดทุนนั่นแหละครับ ทีนี้มาดู ตรงนี้นะ ตรง Z Wallet เนี่ย ตรง Z Wallet เนี่ย แอดก็ฝากเป็น Ziploc หมดเลยของไอ้กระดาน ZipMex เป็น Ziploc อยู่ที่ 31,000 ก็คือทุกบาททุกสตางค์ของแอดนี่อยู่ใน Ziploc หมดเลย คือฝากไว้ 45 วันเพราะซื้อมาแพง <coughs> พอซื้อมาแพงก็เลย ฝากไว้เล่นๆ ก็นู่นแหละครับปลายมกรานั่นแหละถึงจะถอนออกมาได้ทั้งหมดนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือฝาก ZMT ZMT ตัวนี้ ดอกเบี้ยดีมากนะครับ 12% ต่อปีเนี่ย แต่ว่า ETH เนี่ยเป็น 4% ต่อปีเขาก็จะจ่ายดอกมาให้ ทุกวันละครับ เดี๋ยวแอดจะให้ดูดอกเบี้ยที่ จ่ายมาเนาะ เราก็เข้าไปที่ Ziploc แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีมันจะมีล็อกมีประวัติแล้วมีโบนัสเราก็ไปที่โบนัสเนี่ยครับ วันนี้แอดก็ได้มา 2 ยอด ของ Zipmex Token กับของ Ethereum ไม่มากครับ ราคาถ้าคูณเป็นเงินบาทนี่ก็จะได้มาประมาณ รู้สึกว่าจะ 2-3 บาทเองมั้ง ครับ ก็กว่าจะ เอาทุนกลับมาได้นี่น่าจะใช้เวลาเป็นปีมั้งเนี่ย <laughs> ถ้าคิดจะฝากเงินเพื่อเอาต้นทุนคืนนะครับ <coughs> ทีนี้ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แอดก็จะซื้อเป็น Ethereum ทีเนี้ยกำลัง คิดว่าถ้า Ethereum ร่วงขนาดนี้อาจจะซื้อเก็บครั้งละ100-200 เพราะว่าลงทุนไปเยอะละ ลงทุนไปทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทแล้วล่ะ 41,000 เกือบจะ 42,000 แล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือเท่าที่เห็น อีกกระดานนึงก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 พัน พอบวกกันแล้วเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ขาดอยู่อีกหลายพันเนาะครับ พอซื้อ Ethereum ตอนราคาแพงๆไว้เยอะ ทีนี้ อ่ะเรามาดูกราฟ Ethereum วันนี้สักทีหนึ่ง ตัวที่แอดชอบดูก็คือดูมุมซ้ายมือบนนะครับ ตรงใต้คำว่าปิดเนี่ยก็คือว่า 15 min ก็คือ 15 นาทีเนี่ย ต่อ 1 แท่งเทียน ครับ ต่อ 1 แท่งเทียน อันนี้คือตั้งแต่ วันที่ 14 เข้าวันที่ 15 เนี่ยก็เริ่มร่วงลงมาเลย เห็นใช่ไหมครับ ร่วงแล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วก็ร่วงลงมาอีกแอดจะไล่ แท่งเทียนให้ดูนะครับ แล้วก็ขึ้นมาสักพักหนึ่งก็ร่วงลงอีก สรุปว่าราคาทั้งวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 132,000 บาท ต่อ 1 Ethereum ครับ เห็นไหมครับ กราฟที่แอดดึงมาให้ดู ทีนี้ ทำกราฟให้แคบเข้า เนี่ยนะครับ เห็นไหมขาลง ที่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นเลยนะ ที่ลงมาเนี่ยลงจาก ประมาณ 142,000แล้วครับ 142,000 เริ่มลงจริงๆเนี่ยก็คือถัดจากวันที่ 13เนี่ยก็คือร่วงมาเลย แล้วก็ 14 ก็ร่วงหนัก 15 15 นี่ร่วงหนักกว่า 14 อีกนะครับ ก็คือวันนี้แหละ เดี๋ยว ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดก็อยากจะซื้อ Ethereum ในราคาถูกๆ แต่ตอนนี้ทุนน้อยนะครับ ทยอยซื้อทีละ 100 บาท <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะซื้อสัก100ว่ากันยังไง กราฟอาจจะทำได้ไม่ชัดเท่าเมื่อวานนะครับ แต่ว่า คิดว่าถ้าดูกันทันเนี่ยก็จะ ดูช้าๆก็จะเห็นนะครับว่าร่วงมาจากวันไหน วันนี้วันที่เท่าไหร่ซ้ำให้อีกที ร่วงลงจากวันที่ 13 นะครับรอยต่อ 13 14 เห็นไหมด้านล่างสุด ขอบจอล่างเนี่ย 13 กับ 14 เนี่ย เวลาที่เริ่มร่วงเนี่ย ก็คือ อยู่ที่ประมาณ 7:30 น.ครับของวันที่ 13 แล้วถัดจากนั้นท่านก็ยังไม่ฟื้นเลย สำหรับใครที่จะเข้ามาลงทุนในช่วงนี้เนี่ยนะครับแอดแนะนำไว้ให้รอไปก่อน แล้วก็ให้รอจนถึงสิ้นปีแล้วก็ค่อยซื้อ Ethereum หรือว่าคริปโตตัวอื่นๆในราคาที่ถูกเพื่อเอาไปขายตอนขึ้นปีใหม่ ถ้ามันแพงขึ้นนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าปัจจัยในการที่จะขึ้นหรือลงเนี่ยจริงๆแล้วมัน ปัจจัยมันแทบจะไม่มีเลยนะ ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามันมีปัจจัยอย่างอื่นซ่อนอยู่แต่มันไม่เหมือนหุ้น มันไม่เหมือนทองคำมัน ไม่เหมือนน้ำมันนะครับ ไม่เหมือนแก๊สน้ำมันที่เข้าหน้าหนาวแล้วราคาจะขึ้น ปรากฏว่านี่เข้าหน้าหนาวเนี่ยร่วงเลย แล้วก็ทั้งกระดานเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยตัวประธานของกระดานตัว BTC หรือว่า Bitcoin เนี่ยก็ร่วงต่อเนื่องเลยเหมือนกันครับร่วงต่อเนื่องเลยเหมือนกันแต่ว่าตัว ZMT เนี่ย นะครับตัว ZMT แอดเลื่อนให้ไปขอบจบนกลับราคาขึ้นนะ เพราะว่า ZipMex เขาให้ดอกเบี้ยดี แต่แอดลงทุนไปกับ Ethereum เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไงก็คงจะยังไม่ทิ้ง Ethereum นะครับก็คงจะยังซื้อเล็กซื้อน้อยครั้งละ100 200ต่อไปเรื่อยๆ เผื่อว่ามันจะขึ้น วันนี้ก็ขอยุติรายงานข่าว Ethereum ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดี